สวัสดีค่ะ แอมมี่นะคะ เป็นฝ่ายการตลาดต่างประเทศของบริษัท Beautickets ค่ะ ตอนนี้นะคะ คนไทยทุกคนสามารถเข้ามาท่องเที่ยวที่เกาหลีได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรม รวมไปถึงการทำความงามต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นคุณสามารถรับการบริการทางการแพทย์อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรม รวมไปถึงการทำความสวยความงามต่างๆ ได้แล้วนะคะ ทางบริษัทของเรานะคะ มีโรงพยาบาลชั้นนำค่ะ เพื่อคัดสรรให้กับคุณลูกค้าอย่างมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงคุณหมอผู้เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงค่ะ ทางบริษัทของเรานะคะเซ็นสัญญาถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และเซ็นสัญญาถูกต้องกับทางโรงพยาบาลค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณลูกค้าจองกับทางบริษัทเราค่ะ ราคาจะเป็นราคาเดียวกับทางโรงพยาบาลเลยนะคะ ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆค่ะ และเมื่อลูกค้าทำศัลยกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะชำระเงินกับทางโรงพยาบาลโดยตรงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณลูกค้ายังได้รับการบริการเสริมนะคะ ที่เราจะดูแลคุณลูกค้าอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ต้นจนจบอีกด้วยค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ แต่เมื่อคุณลูกค้าจองและปรึกษากับทางเรานะคะ เรามีบริการอย่างดีเยี่ยมค่ะ ไว้สำหรับคุณลูกค้านะคะ รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆ และแพ็กเกจสมนาคุณต่างๆนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อคุณลูกค้าจองกับทางเราค่ะ เราจะดูแลลูกค้านะคะอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ รับรองนะคะว่าคุณลูกค้าจะได้รับการบริการอย่างดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ เราจะบริการคุณลูกค้าตั้งแต่ต้นนะคะ จนจบการทำศัลยกรรมเลยค่ะ หากคุณปรึกษาและจองกับทางเรานะคะ คุณไม่ต้องกังวลเมื่อคุณมาถึงเกาหลีเลยค่ะ เรามีการบริการมากมายที่จะทำให้คุณลูกค้าได้รับความสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การช้อปปิ้ง รวมไปถึงการทำศัลยกรรม และการทำความสวยความงามต่างๆนะคะ อย่ารอช้านะคะ เพราะความสวยรอคุณลูกค้าทุกท่านอยู่ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักสอบถามได้ทางข้อความนะคะ แล้วเจอกันที่เกาหลีค่ะ อันยอง